เรื่องหนังนิดนึง
นะฮะ
เรื่องหนังแล้วก็เรื่องมีโพสอะไรต่างๆใน โซเชียลมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่โพสอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเลย
มาเร็วหรอเดี๋ยวหนังเข้าอะไรได้มุก
ไม่ใช่
พูดอย่างนี้ มา5 4 3 2 1 มาเลย
พร้อมนะคะ 3 2 ไปนะ
ครับ
พี่โพสค่ะเรื่องนี้เห็นว่า เป็นเรื่องนึงที่น่าจับตามองเหมือนกันที่
นะฮะ
พี่นักแสดงนำก็มีกระแสไปจากต่างประเทศได้มีการขายหนังตัวนี้ที่ต่างประเทศหรือยัง
อ๋อหนังเรื่องนี้ถ้าไปต่างประเทศมันจะชื่อDangerous Boy
อ๋อเหรอ
นะฮะคนเขาจะรู้จักพวกแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยจะรู้จัก Dangerous Boy นะเพราะว่ามันมีมา10 ปีแล้วนะครับเรื่องนี้แต่ภาคนี้สนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
ได้มีการขายหรือว่าดำเนินการติดต่อหรือยังคะ
อ๋อทางโมโนกับทางเอ็มสตูเขาจัดการขายกันเรียบร้อยแล้วครับนะครับผม
อ๋อเหรอ มีกี่ประเทศคะพี่พศ
หลายประเทศเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของต้นสังกัดครับผม
พี่พจน์มองงานต่างประเทศเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้เอง
อ๋อก็คือเราก็เป็นหนังวัยรุ่นประเทศไทยนะครับก็ลองไปดูเพราะว่ามันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะเพราะว่า ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าภาคแรกก็คนก็รู้จักอยู่แล้วภาคสองก็น่าจะคนก็น่าจะสนใจมากขึ้นครับผม
อย่างภาคแรกที่มีความประสบความสำเร็จมาแล้วภาคสองนี้เรามีความคาดหวังและความกดดันไหมคะพี่
อ๋อมันก็ทำงานมันก็มีความคาดหวังทุกเรื่องแล้วก็มีความกดดันทุกเรื่องแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับยังไงภาคสองต้องสนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
เนื้อว่าปานี่เรื่องสถานที่ถ่ายทำด้วยพี่พจน์เนี่ย
ประณีตมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างประณีตหมดโทนสีหนัง แล้วก็สถานที่เสื้อผ้าอะไรเราประณีตหมดเลย
เห็นว่าหนังเรื่องนี้ก็ผ่านเซนเซอร์ได้ฉลุย
ผ่านเลยไม่โดนตัดสักอันหนึ่ง
ชื่นเป็นไงบ้างครับเป็นคนทำหนังเราไม่โดนอะไรเรื่องนี้เลยค่ะ
แอบลุ้น มันก็ลุ้นกดดันตรงนี้แต่หนักมาก
ก็เขาก็ให้15 บวกนะเพราะว่ามันมีคำหยาบก็คือด่ากันผู้ชายนะครับมันก็เป็นอยู่แล้วหนังอะไรที่มีกูมึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนครับแล้วใครที่บอกว่าไปดูไอ้หน้าอ่อนชกกันแล้วจะรู้ว่าไอ้หน้าอ่อนมันเป็นไงลองไปดู
ก่อนหน้าที่
ไปในถึงเรื่องความรุนแรงอะไรเงี้ย
อ๋อผ่านหมดเลยไอ้ที่อย่างเห็นในตัวอย่างนั้นทุกอย่างสอนหมดเลยถ้ามันรุนแรงจริงๆกองเซ็นเซอร์ไม่ให้ผ่านหรอกครับครับผม
ก่อนที่จะผ่านกองเซนเซอร์เรามีคาดหวังว่าเราลุ้นไหมคะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในจุด
อ๋อก็ลุ้นก็จะคุยก่อนว่าฉากอย่างนี้ผ่านไหมฉากอย่างนั้นผ่านไหมพอเซ็นเซอร์บอกไม่มีปัญหาก็ดีใจนะครับ
อย่างหนังในช่วงนี้เขามีการแข่งขันสูงมากเลยค่ะที่แบบประสบความสำเร็จก็เยอะ
ฮะ
ในประเทศของพี่พจน์กดดัน
อ๋อไม่กดดันครับเพราะว่าสไตล์ใครก็สไตล์มันเพราะว่าเราก็ทำสไตล์เราอยู่แล้วแต่ถ้าใครไปดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกไม่ใช่สไตล์พจน์อานนท์เลย
ทำไมอะคะ
มันเป็นอีกแบบนึงที่เป็นคนชอบหนังสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะได้ทำหนังตลกสนุกสนานแต่เรื่องนี้ก็ไม่ตลกแต่จริงจังลองไปดูครับ
มันจะ flashback ไปที่ก่อนๆไหมคะที่ว่าเราเป็นทำหนังจริงจังมาก่อนแล้ว
อ๋อใช่เราก็ทำ18ฝนทำเพื่อนกุลมวดทำเหลออะไรมาก่อนแล้วมันก็ไม่ยากสำหรับเรา เป็นผู้กำกับต้องทำหนังได้ทุกแนวครับผม
อย่างความท้าทายของผู้กำกับเองตอนนี้ก็จะมีการเรียกหาทุนหาอะไรต่างๆเรามีแบบ ปัญหานี้ไหมคะ
ไม่มีเพราะว่า เราทำเครดิตไว้ดี ก็ หาในทุนก็ไม่ได้ยากอะไรก็อธิบายให้ฟังไว้ให้ในทุนฟังว่าเราอยากทำหนังแนวไหนใครดูอะไรการตลาดเราชัดเจนครับผม
ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยนะครับ
แต่เหมือนกับว่ายุคนี้คือหนังกลับมาแบบบูมแต่ภาพซีรีส์กลับมาซบเซาแทนใช่ไหมครับพี่พจน์ในมุมของคนทำเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
อ๋อเราก็คนอยากดูอะไรใหม่ๆนะครับลองไปดูเรื่องนี้ก็ใหม่ครับลองไปดูครับผม
ฉะนั้นแล้วความท้าทายของคนทำหนังในปัจจุบันนี้คืออะไร
มันก็ท้าทายว่าใครทำอะไรได้โดนใจท่านผู้ชมมากกว่ากัน เพราะว่า ทำหนังเนี่ยจุดใหญ่เลยของหนังเนี่ยคือ หัวใจคนดูถ้าเราทำถึงหัวใจคนดูหรือทำให้โดนคนดูเราก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ยึดถือไว้ตลอดเลยคะสำหรับที่พูดกับพี่พจน์เอง
ยึดถือไว้ตลอดเลยก็เงิน เพราะอยาก
สำคัญสุด
ท่องไว้ตลอดว่าเราทำหนังต้องให้มันได้เงินครับผม
อ๋อ ยอดรายได้
ยอดรายได้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะเอาเงินในทุนมาถลุงเล่นอะไรอย่างนั้นเราก็อยากให้ได้เงินกันทุกเรื่องครับผม
ถ้างั้นเรื่องนี้เราคาดหวังที่ตัวเลขเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่คาดหวังเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับลองไปดูได้ต้องเชื่อใจกันสนุกแน่นอนครับผม
อย่างน้อยต้องมีแบบหนัง100 ล้านแน่ๆถูกไหมคะ
วันนี้เตรียมคำถามมาเยอะมากเลยนะ
เออมันแบบกระอักมาถามแล้วอะ
เดี๋ยวจะถ่ายได้
ไม่เจอนาน
ไม่เจอนานไม่เจอนาน
ดอกกูด้วยแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
อ๋อยังไงพี่พอ
เอาอีกทีนะ
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ตอบไม่ทัน
อะไรตอบไปตอบมาเรื่องตัวเลข
ตัวเลขค่ะ
อ๋อตัวเลขเราก็ทุกคนทำหนังก็หวังอยู่แล้วให้มันประสบความสำเร็จ นะแล้วเราก็ตั้งใจทำเต็มที่นะฮะถึงมันจะออกมาผลมันออกเป็นไงออกมาเป็นยังไงเราก็ผมบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับครับผม
เหมือน
มี
มีโพสต์ดราม่าอะไรเยอะแยะเลยพี่ในโซเชียล
อ๋อช่วงนี้โพสต์ดราม่าเพราะเครียดไงเครียดแบบอะไรไอ้นู่นไอ้นี่คนแบบไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราไว้ใจใครไปแล้วบางทีมันไม่ได้กลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจ อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้สามารถขยายได้อีกไหมคะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับผัวเมียอะไรนะครับเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะครับ
อ๋อ หมายถึงมันอยู่ในการทำงาน
มันอยู่ในการทำงานบางทีเราทำงานกับใครเราก็ทุ่มร้อยอ่ะพอได้กลับมา30-40เราก็รู้สึกว่าเราท้อไง นะครับนะเมื่อกี้ไม่ได้ด่านะ แซวเล่นๆ
แต่ได้ สำหรับเรื่องนี้ที่ว่ามันกระทบกับตัวเองจิตใจตัวเองแล้วก็การทำงานยังไงบ้าง
มันก็ไม่กระทบเราก็อยู่คนเดียวมานานแล้วใช่ไหมเราก็อยู่ต่อไปแบบชิลๆนะครับเราอยู่กับงานเราก็มีความสุขนะมีตังค์ใช้ด้วยเราก็ตั้งใจทำงานเราให้ออกมาดีที่สุดเพราะเรื่องอะไรมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันก็ไม่สำคัญเท่าเรามีเงิน แต่ก็ต้องเงินสุจริตนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความสุขได้นะครับสร้างเงินนะ
ก็ไม่ได้คิดจะรวยทางลัดใช่ไหมพี่พศ
อ๋อไม่ครับเพราะว่าเราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว
เคยมีใครมาชวนพี่พจน์ไหมคะ
อ๋อมีสมัยชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ส่วนแบบ
ชวน
ชวนแบบธุรกิจไป
แชร์
อ๋อลงทุนเคยชวนสมัยอะไรทีดีอะไรนะครับ
ลงทุนอะไร
ทีดีแต่ไม่เอาเพราะเป็นคนไม่ชอบลงทุน เพราะเล็กทีดีอะไรนะผมไม่ชอบลงทุน
อ๋อ
แสดงว่าก็คือเฉียดมาเกิดข่าวเนี่ย
ไม่เฉียดเลยพอเขามาชวนก็ไม่เอาเพราะว่าเก็บเงินไว้ในธนาคารดีกว่านิ่งๆ
อ๋อ
ครับไม่งั้นเงินเราก็สูญหมด
เหรอ
ธุรกิจสายตรงก็ไม่เคยเลย
ไม่เคยเพราะเขาไม่กล้าเราก็เห็นปากเราก็กลัวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเห็นว่ามีความเครียดเรื่องการทำงานเราจะหาใครมาคู่กายคู่ใจเลยไหมคะพี่พศค่ะ
เพราะอย่างครับเพราะว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วครับผม
จริงเหรอคะพี่พศค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
พี่พศภาพนิ่งหนึ่งลูก สายตานะคะกล้องนี้ค่ะ1 2 3ค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ